สวัสดีครับอยู่กับผม ใครก็ไม่รู้ครับวันนี้เราจะมาเล่นแมปปากัวกันเนาะ
อืม
เอ๊ะ
นะฮะ
ฮะ
วันนี้จะมาเล่นกับใครครับ
วันนี้จะมาเล่นกับพี่เหมือนเดิม นะ จะเป็นแมปปากัว
มาเริ่ม มาเริ่มแบบแม่กันเลยก่อน
ก็คือด่านแรกนะ นี่เป็นแมปปากัวตรงไหนเนี่ย อันนี้คือจุด save นะ
นี่แค่ด่านที่หนึ่งนะคะ
อันนี้คือจุด save นะ จุด อันนี้คือจุด save นะครับ จุด save
ก็ทุกด่านจะมีจุด save นะทุกคน
ทุกคนรู้ไหมด่านมีอยู่กี่ด่าน14ด่าน คือ ยาวจริง
13ไม่ใช่เหรอ
ก็เมื่อกี้เราบอก13ไม่ใช่เหรอ
มันก็จะ หัวร้อนหน่อยนะคะ แต่ก็จะพยายามไม่หัวร้อนนะ
เมื่อกี้
เบื้องหลังคือหัวร้อนมาก เบื้องหลังหัวร้อนมากๆเลยนะคะ
โอเคผมกระโดดไม่ตีดา
อย่าหัวร้อนดิ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะ เอ้ยทำไมบังเราอะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ใช่จะมีเสียงรบกวนขออภัย
เพราะว่า เป็นเพราะอะไรคะ เพราะว่าครอบครัวกำลังคุยธุระกันอยู่นะคะ
คุยเสียงดังๆอ่ะ เย้ชนะแล้ว
ไอ้บ้าดังไป
<laughs>
What the fuck ไป ไม่ค่ะแล้วใช่เราดูด้วยดิเดี๋ยว save ก่อน
ตอนนี้ไม่มีวันตายหรอก
แต่ต้องรอเราไงเธอไม่รอเราเลยอ่ะ
เอาได้ก็ได้ก็ได้ นุ่มจังนุ่ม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 อ่ะ แบบสามนะ คือด่านสีเลย
อันนี้คือแบบสองเรายังอยู่แบบสองอยู่เลยอ่ะ
เร็วดิ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว
ไอ้โอ้ บอกแม่เลย
เร็วเลย เดี๋ยวคลิปมันจะยาว
กดหยุดไว้ก่อนก็ได้
โอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่พี่ผมมาถึงครับ พี่ เย่มาถึงแล้วไม่ต้อง save ไม่ต้อง save
มาเรียกเปิดคลิปก่อนนะ
ต้อง save ไหมอะพี่
ไม่ต้องเซฟครับเปิดคลิปมาเลยเปิดคลิปมาเลย
เปิดหน้าเลย ต้อง save ใช่ไหม เฮ้ยมันมีกองอยู่นี่หว่า เฮ้ย
โอเคมา save ตรงนี้กันค่ะครับ
ด่านนี้ผมชอบว่ะ
ผมจองด้านนี้ผมจองตรงนี้อ่ะ โอเค
มา
ก็ด่านที่3เนี่ยนะคะก็3 นาทีพอดีเลยอ่ะ
สี่แบบสี่ด่านที่สี่
อ๋อ
ใช
ไห่นเธอ อ๋อแบบที่4จริง
ฉันนี่เขาเล่นอย่างนี้ป่ะ
ใช่เขาต้องถูกกันแหละ เอากระบองเพชรมาด้วยดิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
รับฟังเกิน
เธอคุดเธอคุดคุดเย่ผ่านแล้ว
มันง่ายนะก็เธอเอาไปคืนด้วยดิ ขอโทษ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 
โอเค
โอเคเรามา save เฮ้ยเรือสิ
ต้องเสียไหม
ไม่ต้อง save หรอก เรือมาเรือไปเสร็จได้
อ้าว นี่ไง
เฮ้ยเรากลับไม่ได้อะค่ะเราจะไปทำกัน เราจะได้แข่งกันไง
อันนี้ผมต้องแข่งกับพี่นะ
อยู่นี่อยู่นี่ ตามมาอยู่นี่
เนี่ย ไป เฮ้ย อย่าโกง
ถึงแล้ว
เจอ เดี๋ยวถึงก่อน
ฉันรอ
เจอนี่ทุกทีเลย
ให้เราไปก่อนนะคะ
ไม่ อย่าไปก่อนโอเคผมคิดไปเลย เฮ้ย ฮัลโหลมันจะไปตรงรูปภาพได้ อ่ะไม่ไอ้รูปภาพบ้า
เธอบ้าเหรอ
เฮ้ย ก่อนไปก่อนบ้างดิ
ไม่ทันแล้วไปก่อน
เอ้า ผลักเราทำไม
เราไม่ฝากเธอเดินมาชนเราอ่ะ
เจอ เอ้า เฮ้ยโดนไม่ติดอีกแล้ว ทำไมถึงโดนไม่ติดล่ะ
ถึงแล้วครับถึงแล้วไปเร็วไปเร็วแต่มันรอทันไหม
อ่ะเฮ้ยนั่นไปนะไปนะไปนะ เฮ้ยไปโหลดได้ไงเมื่อกี้เราก็ถูก ฮะ งงกับแมปนี้
คือแบบนี้เป็นแบบที่เท่าไหร่แล้วคะแบบที่เท่าไหร่แล้ว
เอ้า แมปที่
6แบบสีขาวๆนี่เป็นแบบที่6แบบสีขาวๆนี่เป็นแบบที่6นะคะ
และ ใช่
ใจเย็นอย่ารีบดิอย่ารีบ เราไปทีละขั้นเองเมื่อกี้
โอเค save ก่อน
เราเซฟก่อน เราไปเข้าน้ำนะ
มึง save ก็ได้
เราไปเข้าน้ำนะ
เฮ้ยพี่เอามุกกันเอาไปห้องน้ำแล้ว ตรงนี้ก็ไม่ต้อง save นะครับ ไปเลย ไป ชำนาญมาก ไปนะไปนะ ก็ขอหยุดคลิปก่อนก็ ไปเริ่มมันเลย ไป ไป ไม่ถึง ไม่ถึง ถ้าไม่ถึงก็ขอไป โอ้ยตกอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยพี่ โอ้ย ตรงนี้ภาพ ตรงนี้ผ่านยากมาก พูดจริงผ่านยากมาก ตรงนั้นผ่านโคตร ยาก เกือบ เฮ้ยพี่ไปตรงนู้นแล้ว อย่างรวดเร็วเลยพี่ นะ โอ้ยสงสัยว่าพี่ผมอายไปไหนอ่ะพี่ผมไปในห้องน้ำ ไม่พูดตกเลย มา โอ้ย ไปละ เขียนด้วย โอ้ โตอี <sighs> ถ้าผมผ่านผมขอตัดนะ ก็เนี่ย
ถึงแล้วนะคะ
ถึง
แบตเหลือเท่าไหร่
แล้วพี่ผมก็เสร็จแล้ว
แบตเหลือเท่าไหร่ ถอดเถอะแล้วเรามานั่งเล่นกันฉันจะดูของเธอด้วย ฉันจะคุยกับคุณผู้ชมด้วย
มา
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
ด่านที่8 เอ้ย
What the fuck
ด่านที่7
ออกกันก่อน
ด่านที่8นะ ด่านที่8มามามา มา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  มามาหมัดมาเมมามามีเมมีมามาหมัดมีมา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 หมัดมา ไปนะขอผ่านด้วยก็ จะมาเล่นกันมา
เดี๋ยวเรามา save กันก่อนสิ
เออจริงลืม save
เราไม่ได้ save มาหลายด่านแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ด่านที่จะต้องตายง่ายๆนะมันเป็นด่านแบบไม่มีลาวาไง
ใช่
ถ้าเป็นด่านแบบมีลาวาเราต้อง save นะทุกคนไม่งั้นเราต้องเล่นใหม่หมดเลยค่ะ
แต่ด่านนี้ไม่มีลาวานะเดี๋ยว
แต่มันจะหล่นไปตายไง
ถ้าเรา ตกปุ๊บ เกิดตรงที่ เรา save เลย โหดอยู่นะโหดอยู่นะ โอเคไม่เป็นไร save อยู่ เจอ
ถึงแล้วอ่ะ
ต้อง เอาอาวุธด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวเรามา save กันก่อนให้คุณผู้ชมก่อนนะคะ
เอา เฮ้ย เมื่อกี้เราถึงแล้วตัดก่อน
ใจเย็นๆนะ
แล้วไปถึงด่านนี้ด้วยนะก็
เดี๋ยวมานี่เราต้องมา save ก่อน อย่ารีบสิคุณคะ
Save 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 zone ถ้ามีเสียงก็ขอไปนะครับ
เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงหมานะคะ
ใช่ เขาบอกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าต้องหา เห็ดให้ได้
ขออ่านหน่อยค่ะเห็นจ้ะ คนละกล่องนะ
แล้วกล่องนี้ไป
โอเคเดี๋ยวเข้าไปในนี้กันคือด่านทุกด่านเราสร้างเองทั้งหมดอาตีอาตี
แล้วผ่าน
อาตีมานี่
แล้วผ่านด่านนี้
อย่าเพิ่ง คือบายกูตี เฮ้ย
มาไปหาเด็ด ไปหาเห็ดกัน
คือจังค่ะ
นี่อะไร เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่หาเห็ดเจอนะครับ
เห็ดเสีย
หาเจอแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
เราหาเห็ดเจอเนี่ยเดี๋ยวเราเอาของไปไว้ก่อนนะคะ
เนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
เราจะเอากล่องมาไว้ในนี้แล้วเอาของมาไว้คือเราไม่ได้กินอะไรเลยนะเราเก็บอันนี้มันด้วยนี่
เนี่ย เห็ด ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เราแต่ธนูมันก็บอก
ไม่ต้องเอาเราไม่เอาธนูไปเราไม่ต้องเอาไปทำไมต้องเอาไปล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไป
ต่อมานะคะก็จะเป็น
อ้าว ทำ
save ก่อนขอ save ของนี้
ใช่ save ก่อน save
จะมา save กันก่อนนะคะ
แม่บอกให้ save ก่อน
save ก่อนแม่บอกให้เธอ save ก่อนยังอ่อนยังสรุปหลาเลยไปพักก่อน
ก็ไปก่อนดิ
save ก่อน
ด่านโคตรง่าย
มันจะง่ายๆนะคะมันจะมีแต่ด่านยากมันอยู่ข้างล่างนะคะ
ใช่ ใช่ด่านยากมันอยู่ข้าง หน้าคุณนะครับด่านยากมันอยู่ข้างหน้าคุณนี่ไงด่านยาก ฮะ ฮะ ผมไปทำอะไรให้กับมัน เนี่ยศัตรูของเราต้องตดปลา <laughs> ตกปลาไม่ใช่ตดปลา เขาบอกว่าหาปลาดีโม่ให้ได้100 ตัว
Oh my gosh
ยากนะ
Oh my god ฉันลงมาอยู่กับปลาล่ะ
กินวันดีไอปลาโง่ อันนี้ ปลาดีโม่ก็สีเหลืองนะครับ นั่น มันตกปลาไงมันตกไม่เป็นอ่ะ ยังไม่ใช่ปลาดีโม่
ไม่ได้เลยอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยเราได้อันนี้มาด้วยอะเธอ
ที่มัน วันนี้ไม่ได้ปลาดีโม่สักตัวเลย
100 ตัวใครจะทำได้เนี่ยอันนี้แม่เสียแล้วนะ
ไม่ใช่ปลา ปลาโค
เอาปลาอะไรก็ได้เถอะอะไร
ปลาดีโม่ไงเพราะความยาก
เอาปลา 100 ตัวอะไรเอาให้ได้ตัวเดียวเถอะเอาให้ได้ตัวเดียวก่อน
ไม่ได้ปลาปะอ๋อ เอาปลาอะไรก็ได้เอา ไม่ได้100 ตัวเอาปลาอะไรก็ได้ได้100 ตัว
ปลาในนี้มีไม่ใช่ถึง100 ตัวเนี่ย
มันเหลือแล้วอ่ะ ก็นะ ก็คลิปนี้เท่านี้บ๊ายบายครับ